สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง ฟ้าทะลายโจร ประโยชน์และข้อควรระวัง ฟ้าทะลายโจร สมุนไพรที่มากไปด้วยรสขม หากกลับอุดมไปด้วยสรรพคุณทางยาสูง เป็นที่นิยมใช้ในหลายประเทศในแถบเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ศรีลังกา จีน และไทย สำหรับประโยชน์ของสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนั้น จัดว่ามีอย่างมากมายเลยทีเดียว ที่สำคัญช่วยในการรักษาโรคต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปดูกันว่าประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรนั้น จะส่งผลดีต่อการรักษาโรคต่างๆ และต่อร่างกายอย่างไรบ้าง รักษาอาการร้อนใน ด้วยการนำใบแก่ของฟ้าทะลายโจรประมาณ 15 กรัม และใบเตยสด 15 กรัม ต้มกับน้ำสะอาดให้พอท่วม ทิ้งไว้แค่พอเดือด แล้วนำมาดื่มก่อนอาหารทั้ง 3 มื้อ ถ้าต้องการให้หายขาด ควรดื่มแทนน้ำเปล่าต่อเนื่องกัน รักษาโรคท้องเสีย ท้องร่วง โรคบิด โดยให้นำกิ่งสดและใบสดของฟ้าทะลายโจรมาสับให้เป็นท่อนสั้นๆ ประมาณ 1 เซนติเมตร 3 กำมือ นำไปต้มกับน้ำสะอาดเป็นเวลา 15 นาที แล้วนำมาดื่มก่อนอาหารวันละ 3 ครั้ง รักษาอาการผมร่วง โดยให้นำใบฟ้าทะลายโจรสด 6-7 ใบ ไปแช่แล้วขยำในน้ำอุ่น หลังจากนั้นให้นำมาชโลมไว้ให้ทั่วศีรษะเป็นเวลา 5-10 นาที แล้วล้างออก หรือจะสระผมด้วยแชมพูอีกครั้งก่อนล้างออกก็ได้ จะช่วยแก้อาการผมร่วง และทำให้ผมงอกออกมาเร็วกว่าเดิม รักษาแผลสดและฝี โดยนำใบแก่ของฟ้าทะลายโจรประมาณ 1 กำมือ ตำให้ละเอียดแล้วใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เติมเหล้าขาวลงไปครึ่งถ้วยยา และน้ำครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน แล้วกรองแยกกากออกมาพอกบนแผลและฝี ใช้ผ้าสะอาดพันทิ้งไว้1 คืน แล้วเปลี่ยนกากไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการจะดีขึ้น รักษาโรคหวัดคัดจมูก นำใบฟ้าทะลายโจร 2-3 กำมือ มาล้างให้สะอาด แล้วนำไปผึ่งในที่ร่มที่มีลมโกรกจนกว่าใบจะแห้ง ห้ามตากแดดโดยเด็ดขาด เพราะตัวยาจะสูญเสียไปกับความร้อน เมื่อใบแห้งดีแล้ว ก็ให้นำมาบดให้ละเอียด แล้วเอาใส่กระปุกเล็กๆไว้ เมื่อเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ก็ให้เขย่ากระปุกนี้แรงๆ แล้วเปิดฝาเพื่อสูดดมควันจากผงฟ้าทะลายโจร จะช่วยให้อาการดีขึ้น จนถึงขั้นหายเป็นปกติ ใช้แทนแอลกอฮอล์ล้างแผล นำผงฟ้าทะลายโจรที่ได้จากการทำตามวิธีรักษาโรคหวัดคัดจมูก มาแช่ทิ้งไว้กับเหล้าขาว 40 ดีกรี ในปริมาณที่เหล้าท่วมผงเล็กน้อย ปิดฝาขวดให้แน่น ทิ้งไว้ 7 วัน ระหว่างนั้นให้เขย่าวันละ1ครั้ง จนกว่าจะครบทั้ง 7 วัน เมื่อเป็นแผลสดก็นำมาทาแผลตามปกติ สูตรนี้สามารถนำมาดื่มเพื่อกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารได้อีกด้วย แต่ต้องกรองเอาเฉพาะเหล้าเท่านั้น ถ้าทานทั้งหมดเลยจะขมมาก ช่วยรักษาไข้ไทฟอยด์ การทานสมุนไพรฟ้าทะลายโจรแบบแคปซูล 2 เม็ด 3 เวลาก่อนอาหาร โดยทานเป็นเวลา 3 สัปดาห์ จะทำให้ฟ้าทะลายโจรไปทำลายเชื้อไทฟอยด์ที่มีการฝังตัวอยู่ในเนื้อเยื่อของต่อมน้ำเหลือง และในผนังลำไส้เล็ก อีกทั้งยังช่วยเร่งให้ตับสร้างน้ำดี และช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ช่วยรักษาริดสีดวงทวาร สำหรับผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวาร ให้ทานฟ้าทะลายโจรแบบแคปซูล ครั้งละ 2-3 เม็ดก่อนอาหารทั้ง 3 เวลา รวมทั้งก่อนเข้านอน จะช่วยให้อาการเลือดออกหรือปวดถ่วงค่อยๆหายไป นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ป่วยสามารถขับถ่ายได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมจนเป็นปกติ ข้อควรระวังในการใช้ฟ้าทะลายโจร 1. ไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกิน 7 วัน เนื่องจากฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างแรง อาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย กล้ามเนื้ออ่อนแรง วิงเวียนศีรษะได้ ในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องทานต่อเนื่องเกิน 7 วันจริงๆ ควรทานคู่กับน้ำขิงเพื่อลดการเกิดผลข้างเคียงดังกล่าว 2. ไม่ควรนำฟ้าทะลายโจรมาใช้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตต่ำ เนื่องจากฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณในการลดความดันโลหิตลง หากฝืนใช้หรือใช้โดยรู้เท่าไม่ถึงการ อาจรู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม หรือรู้สึกมึนงงสับสน ถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้น ควรหยุดใช้ทันที แล้วอาการจะค่อยๆดีขึ้นเองภายใน 3-4 ชั่วโมง เนื่องจากฟ้าทะลายโจรไม่มีการตกค้างภายในร่างกาย 3. ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์เย็น จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้ที่มีฤทธิ์ร้อน หากผู้ป่วยเป็นหวัดที่เกิดจากฤทธิ์เย็น เช่นมีอาการหนาวข้างในร่างกาย เป็นไข้แบบไม่มีเหงื่อ แล้วใช้ฟ้าทะลายโจร อาจทำให้มีอาการรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม 4. ฟ้าทะลายโจรมีผลข้างเคียงรุนแรง ควรสังเกตอาการผู้ทานอยู่เสมอว่ามีความผิดปกติหรือไม่ เพราะในรายที่มีการแพ้ฟ้าทะลายโจรมาก อาจมีอาการเริ่มต้นตั้งแต่ผื่นขึ้น หน้าบวม ตัวบวม หายใจไม่ออก ถึงขั้นเสียชีวิตได้ทันที 5. สตรีที่อยู่ในช่วงตั้งครรภ์และอยู่ในช่วงให้นมบุตร ไม่ควรกินฟ้าทะลายโจรในช่วงนี้ เนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อเด็ก และทำให้เกิดความผิดปกติได้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันนะคะ